สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับที่ สิบเอ็ด สิบสอง Auto วันนี้ผมมีรถมานำเสนอคันหนึ่งนะครับ เป็นรถประหยัดน้ำมันรถครอบครัว อ่าเรียกว่ารถวัยรุ่นสร้างตัวดีกว่าครับ เป็นรถ TOYOTA YARIS นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นรถเจ้าของเดียว ไมล์น้อย ไมล์แท้นะครับ มาชมกันเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น TOYOTA YARIS นะครับ หนึ่งจุดสอง E ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นฮาโลเจนนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวมุกนะครับ สวยๆกันเลย ด้วยชุดแต่งนะครับ ล้อแม็ก ที อี ครับ หก ก้านนะครับ ขอบ สิบห้า ตัวนี้แถมไปเลยครับ สวยๆเลยครับ แล้วเราก็ยังมีชุดแต่งที่เป็นด้านข้างอีกนะครับ เป็นกระจกมองหลังนะครับ ทำเป็นชุดของแคปล่ามาแล้ว พร้อมมีไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถด้วยครับ ทำให้ง่ายต่อการสังเกตในการเปิดไฟเลี้ยวครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยครับ สำหรับด้านหลังของเรานะครับ ตัว Yaris หนึ่งจุดสอง อี ตัวนี้มันจะเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับ นี่ครับ ภายใน ภายในกว้างขวางนะครับ หน้าหลังเดิม เดี๋ยวให้ดูภายใต้นึงนะครับ ข้างใต้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยางอะไหล่อยู่เป็นล้อกระทะนะครับ ล้อกระทะมีข้อดีก็คือเวลาเราเปลี่ยนนะครับ มันจะยกได้ง่ายมากเลย เปลี่ยนง่ายครับ มีแม่แรงด้วยครับ อุปกรณ์ครบครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยดีกว่าครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำสภาพดีมากๆเลย ไม่มีรอยขาดหรือรอยย่นใดๆเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นกระจกข้างไฟฟ้านะครับ กระจกทั้งสี่บาน กระจกด้านคนขับนะครับ เป็นของเป็นออโต้ ตรงนี้เป็นตัวล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกกระจกนะครับ ส่วนเบาะของเขาสามารถปรับความสูงได้ตามสรีระของเรานะครับ อ่า ใช้มือนะครับ ในการปรับสูงต่ำนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นกระจกพับไฟฟ้าครับ อ่า ส่วนด้านใน ด้านในเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดีกว่า นิดนึงครับ พวงมาลัยหนังนะครับ ของ โตโยต้าตัวนี้จับถนัดมือมากแล้วก็ติดมือ ไม่เจ็บมือครับ สามารถเดินทางไกลได้โดยที่เราไม่เมื่อยเลย เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบ เท่านั้นเองครับ เป็นรถไมล์แท้นะครับ ในด้านของวิทยุนะครับ วิทยุตัวนี้นะครับ สามารถเสียบ USB เพื่อใช้ฟังเพลงได้นะครับ พร้อมมีพอร์ต AUX และสามารถใส่แผ่น CD ได้เลยครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากฟังอะไร เราก็เปิดวิทยุฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ปกติได้เลยครับ ตัวแอร์นะครับ มันจะมีอยู่สองโหมด โหมดแรกก็คือเราสามารถพัดใส่หน้าเราได้ โหมดที่สองก็คือ สามารถให้เป่าเท้าได้ในเวลาที่เราเดินทางไกลครับ เราต้องการผ่อนคลาย ใช้ตัวนี้ครับ สามารถช่วยเราได้เยอะเลย ในตัวเกียร์นะครับ มันก็จะมีอยู่หลายโหมดนะครับ มันก็จะมีเกียร์หยุด เกียร์ถอยหลังใช่ไหมครับ เกียร์ N แล้วก็จะมีโหมด ดี เอส โหมด ดี เอส ของ Eco Car นะครับ เป็นโหมดเร่งรอบ สามารถทำให้เร่งแซงได้ง่ายขึ้นครับ อ่า เท่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกมือครับ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วครับ สามารถ วางแก้วในเซเว่นได้สบายๆเลย อ่ายังมีคันนี้นะครับ มี book service พร้อมเลยนะครับ มีสมุดคู่มือรับประกัน ยังไงถ้าสนใจเดี๋ยวทักส่วนตัวมาดูที่ผมได้เลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้ดูนะครับ โอเคครับ อ่า ส่วนที่บังแดดนะครับ เราก็จะมีกระจกอยู่ด้วย สำหรับคนที่ติดไฟแดงนะครับ อาจจะแต่งหน้าหรือว่าอาจจะส่องดูตัวนี้ครับช่วยได้เลย มีทั้งซ้ายและขวานะครับ ทั้งของคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายเลย เรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะตัวนี้สามารถพับได้นะครับ ใน ในการที่เราบรรทุกของ สมมติว่ารู้สึกว่ามันไม่พอ เราสามารถพับเพื่อเพิ่มเนื้อที่ได้นะครับ สามารถพับได้ทั้งสองด้านเลย เดี๋ยวผมจะพับให้ดูครับ อ่านี่ครับ กว้างขึ้นมากเลยครับ จากตอนแรกที่กว้างอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คือวางของในระยะยาวได้เลย สมมุติว่าเราไปซื้อของที่เป็นแผ่นไม้ยาวๆนะครับ ไม่สามารถพับในในแนวนอนได้ เราสามารถวางไปในแนวแนวยาวได้เลยครับ สำหรับห้องเครื่องอันนี้นะครับ เราก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ซึ่งสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ ในการวิ่งทางไกลนะครับ แต่ถ้าวิ่งในเมืองก็ประหยัดอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลต่อลิตรนะครับ ส่วนโปรโมชั่นยังไงติดต่อผมมานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ห้า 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 หนึ่ง หนึ่ง เซลปาร์คนะครับ ยินดีให้บริการและให้คำปรึกษาทุกเคสครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ ผ่อนอยู่ หกพัน นิดๆเอง หกพัน ต้นๆเองครับ สามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ห้า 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 หนึ่ง หนึ่ง ครับ ชื่อเซลปาร์คครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ